มาตัวนี้7,500คลิปต่อไปพี่น้องเด้อ7,500ทีมงาน
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกอ่ะ อายุ7 เดือนก็เม็ด20ไปปลาย คลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องครับตัวนี้12,000 12,000ไงเนาะ
12,500 12,000นั่นละขาย12,000
12,500 น้ำรางยาวเส้นกระปุ่นเลยสูงเมตร
มือนึงแล้ว เล็บงามเหมือน
30ไปปลายกว่า12,500ทีมงานจากไอ้เครื่องในได้เกี่ยวเขาหรอบ่
เกี่ยวแล้วของข่อยแล้ว
ได้หลายบ่
ก็บ่ได้หลายแต่ว่าข่อยหน้าหน่อย
หน้าหน่อยเนาะแล้วไม่ใหญ่ขายไปไหนไม่ใหญ่ ยาย
ไม่ใช่อันเขาว่าได้ไปเกี่ยวหาอยู่จมปวดๆอยู่
รถมันติดเวลามันเกี่ยวพร้อมกันนี่
เออ
บัดที่นี่รถประพัน
เขาบอกว่าเฮ็ดกข15แล้วก็บ่เฮ็ด
ครับ
ผมว่าเฮ็ดกข15ข่อยเกี่ยวก่อนหมู่
เอาเบอร์มาใส่เร็ว
081
0 081
561
561
1215
1215แต่ว่าจะเฝ้าขายเด้อราคามันสิไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้
ไปแท้มั่วมันอึด
ครับ
ปกติมันยากมันตัวนี้มันเบียดกันมันเลยตลาด
ตลาดมื้อนี้มันขายมื้อตะวัน แล้วบัดทีนี้คนซื้อคนเขามีเงินเนี่ยเขาก็มาซื้อทิ้งไว้ทิ้งไว้ได้มันถือเรียกตรงนี้ มักตัวนั้น มักงัวตัวนั้นเห็นบ่25,000รัตนบุรีวะเชิดหน้าเนี่ยแน่นลูกเคฟ31ตัวนั้นนั่นนั่นนั่น ยื่นอยู่นั่นเรามามื้อเช้าคันมาตะวันบ่เหลือ นั่นน่ะเจ้าของนั่งอยู่เตียงนี่ล่ะ ผมลง
ตะกี้มัน60,000หนึ่งว่าตัว
มึงทีละงามบ่มึงท่ายืนมึงทีละมึงตะขา
บ่พูดถึงตะกี้มันหา60,000เลย
เฮ้ยบ่แม่นบักใหญ่ได้บักน้อย
นี่แหละ
ผู้บักกระดองน้อย 25,000ถือว่าโอเคอยู่ มาคลิปสุดท้าย เอ้า โอ้ยังเหลืออยู่เนาะ
ตัวหมื่นก็บ่ต้องเอาน้ำไหนตัว
ยังเหลืออยู่เนาะ
ตัวฟัน
สิลงงัว งัวอยู่เลย
ก็ยังเหลือ ต้นนี้จักบาทวะนี่เนาะ เอาหมอนี่สิดมเขาเลยเว้ยจะเอาเขาเราได้นี่ เอา โอ้ตัวนี้เออมื้อนี้บ่เห็นตัวนี้ว่ะเมื่อกี้แหม
ของผมพอ
ตัวนี้เท่าไหร่อ้ายเท่านี้
5700
ตัวนี้หลายปานใดตัวนี้ โอ้พอ
5,700พอ
5,700ตัวนี้
งัวมันขาดสารอาหารมัน ว่าเจ้าของเขาไปเลี้ยงงัวกู้นั่นน่ะเขาก็เลี้ยงปล่อยถึงไป
5,700
งัวแม่มันก็ซื้อมา200,000หมดเลย ไอ้บางเสียจักบาทเหลือตัวเดียวเลยสิเมื่อไปตากเขาตากน้ำ
5,700เนาะ ตัวผูของไผตัวนี้
5,700ตัวแม่ยังดีไป
ตัวผูของไผตัวนี้ไอ้ โอ้จีฝุ่นเดียวตัวนี้ตัวผูเจ้าของบ่อยู่ผมบ่ได้ถามราคาให้
เจ้าเบิ่งงัวสัตว์
ตัวนี้ลูก K68 ครับ ตัวนี้ผมบ่ได้ถามราคาเลยพี่น้องเพราะเจ้าของบ่อยู่ แต่ว่าให้ผมประเมินราคาให้ตัวนี้ตัวผู้อยู่นี่อยู่ประมาณ บ่เกิน18,000นะ เขาห้องราคา18,000สิขายเต็มที่ก็สิอยู่ประมาณ นี้แหละพี่น้องบ่เกิน20,000ดอกตัวนี้ แต่ว่าผมบ่ได้ขอราคาให้เด้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ระเบ้อเลยเพราะว่าเจ้าของเพิ่นไปไสบ่ฮู้ บ่เกิน20,000พี่น้อง18,000ได้อยู่เพราะว่ามัน พอพันได้อยู่ตัวนี้ โอ้ย ยังคือจัง มันยังคือจัง ผู้ใดไปขี่หลังมันคือเป็นจั่งซั้น
เออหลังมันอยากแอนตัว
เท่าใดจั่งซี้
14,000
อ่านเป็นเนื้อเนาะ อุ้ยโทษเด้อยายเด้อย่างขำแหน่ ส่ำนี้14,000โอ้ย บ่แม่นม้าเนาะ
ว่ามันมา
ซื้อไว้ให้ลูกขี่ไปโรงเรียนเนาะช่วงนี้เนาะ 14,000เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง14,000ได้ส่ำนี้ล่ะเอามาตัวเดียวเท่านี้บ่
บ่ขายไปแน่
โอ้เหลือตัวเดียวนี่บ่
เออเหลืออยู่ตัวเดียว
เฮ็ดจั่งใดมันสิหลังบ่แอ่นเฮ็ดจั่งใด อ่านไทยมันเนาะ
แม่น
อ่านไทยมัน14,000ผู้ใดดีก็เป็นพี่น้องตัวผู้
อ่านใจคือหมา อืม อ่านใจคือหมามันก็สิ
เออเอาเบอร์มาใส่ก่อนเบอร์มีเลขโทรศัพท์บ่0
บ่ใช้แล้วพ่อใหญ่ข้อยจื่อบ่
บ่มี พ่อใหญ่เอาเบอร์มาใส่เบิ่งดู เบอร์เลขมาใส่เบิ่งเผื่อมีคนอยากได้ขี่ม้างัวม้าเอิ้นเนาะ0เบอร์โทรเท่าใด
เบอร์โทรศัพท์
088
088
942
942
6504
6504งัวทางใด
เมื่อราศีสไลด์เด้อ
เออเอาอ่านไทยมาเนาะเซาแอนเลยเนาะ
เออเจ้าแอนเลย เออติดต่อได้ตรงตัวตรงได้หมดทั่วประเทศไทยก็ถึงมีคนทาง
หุ้ย นี่ก็แอคชั่นแต่หมดมือเว้นเลยนี่ เสาเอาเงิน
ขายงัวบ่ได้กินเบียร์
ใส่มานี่มา
เออไอ้นั่งเนี่ยคนสวยเนี่ย
ยืดดีๆล่ะแอคชั่น
เดินดีๆลูกเดินดีๆเดี๋ยวคนแน่เหรอแอคชั่น
วันนี้มันยังสิโฆษณา
มองขายเด้
เอองามมือเฮ็ดให้มันสม
ตัวนี้
อันตัวเขาลง
เท่าไหร่ตัวนี้
เออราคา
30,500 ลูกสี่แล้วคู่น่ะ
30,000
ทีมงานองุ่นทีมงานน้ององุ่นน้ององุ่นทีมงานได้เกี่ยวเขาแล้วบ่ถามก่อน ฟ้าไปเกี่ยวเขามันเกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเขายัง
บ่ทันแล้ว
เออ
สิฟ้าวไปเกี่ยวเขา
30,500คู่นี้
คู่นี้ 35,000 35,000เด้อ
ยืนกล่องขายให้แม่แน่
ซื้อไหนซื้อช่วยหน่อยเว้ย ยังบ่เต็มรถ35,000สองตัวตัวละถึงตัวละ15,500 15,500กับมันขายกับประมาณสองตัวนี่ได้อยู่ดอก ลดลงมาอยู่ดอก30,000รอดอยู่ดอก คันซื้อสองตัวเด้ ใช่ละมันยางมันต่อมันยางหนีใช่ละเมื่อกี้นะ บางนั้นต่อยางหนีเนี่ยเนาะ มา เบอร์มาใส่ลูก
ใส่ราคาไปเลยลูก
ใส่ราคามาเลย30,500
ใช่แล้วค่ะ ไปยืนอยู่ทางโน้นใส่ราคาด้วย
มันจากอ้าย
จะตำ
มาเบอร์มาให้
0848268578ค่ะ
ทวนไหมเร็วโพด
0848268578ค่ะ
เออโทรมาพี่น้อง30,500สาวงุนเอื้อยไปเกี่ยวเข่าว่ะคือเห็นเอื้อยมื้อนี้วะ หน้ามันหลายในหน้าแถวบ้านทั้งบ้านนั่นก็มันโจทย์เด้เนาะ บ้านหยัง มันเสียกเออไป เดี๋ยวพ่อใหญ่สิลงให้ส่งคลิปเร็วเร็วว่ะ หมู่บ้านเขามาแต่บ้านเขาซื้อจะเมื่อเราเด้
แม่น
นี่ถามโน่ เต็มลำ
เออ
บ่แม่นมันเกี่ยวเขากัน เกี่ยวเขากำลังเป็นราคาดิ
เออว่าจังไดลุงเขียว
หมู่บ้าน14เอ้ย13 40ไปเบิ่งราคาราศีจะได้ขึ้นมาอีก20ตังค์เลย สร้างก้อนลูกสีใหญ่ขึ้นหลายเพราะว่าเขาบ่เขาลูกสีใหญ่ มันคือแข่งกันตัวนี้ คักว่าที่นี่ ตัวนี้
ก็แม่เด้อ
คือรถเนาะ ไปคลิปสุดท้ายพี่น้องครับ หมดแล้วงัว งัวพอแล้วกับบ่เหลือ มีหยังงัวตัวเดียวต่อตั้งแต่6 โมงเช้าบ่ทันได้ขายบ่
เออยัง
แม่นหยังล่ะคือเฝ้าขายต่อตั้งเช้าพุ่นเด้นั่นต่อได้ขายแล้วผมมาถ่ายกล้องขายเลยบัดนี้
ไป
เท่าใดล่ะขายเพิ่นเท่าใดจักคัน5,000แน่นอน
5,200
<laughs> เออ ต่อกันตั้งแต่ผมมาถ่ายยังบ่ได้ต่อผมมาถ่ายกล้องขายเลย
โอ้
ย่านกล้องตัวนี้แหม5,000 5,000ผมกล้องถ่ายปั๊บจับสกล้องถ่ายขายเลย มื้อเช้า5,500พุ่นเด้ ปัดขายตอนตลาดสิวายเพิ่นขาย5,000ไปแล้วชุ่งไป <laughs> ว่ามันขายไปละ5,000เมื่อกี้ <laughs> อุ้ยเหลือฝูงหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งไว้เอา ถ่ายไปก็กดดันในห้อยไปห้อย นี่สองโต เอาเด้อสิลงเลี้ยวให้ลืมไปแล้วราคามันเท่าไหร่มื้อเช้า บอก
ตัวละ8,500
ฮะ
ตัวละ8,500
ต้นละ8,500เด้อ เนื้อหนังเต็มๆมาแน่ งานราศี ตัวละ8,500สองตัวงัวขุนสองตัวงัวขุนสองตัว เอาเบอร์มาอีกรอบนึงแล้ว มันคนละช่องกันนี่ เบอร์ 0
064
064
605
605
87
87
22
22อ่ะตัวเอา อยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้องงัวที่มีเนื้อไม่หนังแน่ราคาออกแดงๆแน่มันก็ราคามันก็ ประมาณนี้ล่ะส่วนงัวจ่อยๆเมื่อกี้เห็นบ่เขาขาย5,000น่ะ ผมบอกพี่น้องแล้วว่า ตั้งแต่ร้อยตั้งแต่5ถึง7-8,000นี่กำลังขายได้มันบ่แพงนะแต่แม่นเกินนี่ปุ๊บ มันก็ต้องเป็นงัวอ้วนเนาะแต่แม่นจ่อยกว่านี้เขาก็ซื้อในเกรดนี้นะ แต่มันเต็มรถมาแล้ว เต็มตัวว่าน14พ่วงวันเบ้ย คือมีตัวหูมาตัวหนึ่งวันนี้วะ คือมีตัวหูมาตัวหนึ่งวันนี้วะ โอ้
30,000
โอ้มีหูมาตัวหนึ่งว่ะ มื้อเช้าคือบ่เห็นตัวนี้แหมเขาถามอยู่ในช่อง มาบ่มื้อเช้าที่หู
ตลาดงัวอยู่ตลาดงัวอยู่สมปอย
ไปได้30,000หู
เอาอัน
อ่านเป็นเนื้อไป งอหูงอหู30,000
เดี๋ยวสิออกเมื่อแล้วล่ะ
มันม่านบ่นี่
บักโจ้มาแล้ว
บ่ เนาะ
คือสิท้องว่าง
ท้องว่าง30,000เอาเบอร์มาใส่แล้วลูก
เดี๋ยวจังไปผาเดียนกินกับมัน
087
087
007
047
087
0เอาใหม่เบิ่ง
087
087
007
007
2950
2950เหลือตัวเดียวขอรอ มื้อเช้าผมบ่เห็นเราพี่น้องครับบ่ได้ถ่าย มื้อเช้าบ่แม่นตัวนี้เด้ผมเบิ่งอยู่ ตัวอื่น
โลละร้อยคือบ่บอกเนี่ยสิไปซื้อมาไว้
อ่ะมีตัวหนึ่ง
ออกมาไว้
ทีมงานราศีสไลด์เฮา มื้อนี้มาตาย เพื่อตายมาอยู่นึงแล้วเราบ่ได้มา
บ้านไปอยู่ไกลโรงเรียน
ไปเบิดละพี่น้องครับเจอกัน มื้ออื่นผมสิบ่ลองสนามไหนผมสิไปเบิ่งงานสร้างมื้ออื่นนี่ <laughs> เบิ่งสร้าง สิไปถ่ายสร้างในประเทศนี้ <laughs> ครับ
ท้ายมือเวีย